เอายัางผมไปก่อนมึงเนี่นี่นีเขากระได้โอกาสไปแหละเจ้าเอ,อ้ยไปหน้าก่อน สบายดีเดอ้อถ้าใครกันแน่เข้ามาแล้วกดรับกดไลค์ให้หน,เ,นเด้อยจ้ะ คนกับโบเห็นเนาะคนกับโบเห็นยังมัพร้มกับโบเห็นขั้นหัวคอยจำเป็นกระทักมหานี่เด้อวาสานกมคมประจําวันในวันนี้นะครับทุกคนชีวิตประจําวัน สาวพดบอกมีคนมาเบ่งจะคนอคันคันคอยอันใชไเขียวนาธนาดัดันมันเขียวค่อยมันอันจิงขึ้นนีมันจะลุกลงเป็นใช่นะเมลายขีกระสิโลแขวจะออกไมลกออกเนี่ยเอ้ยนันเองเอ้ยนี่เด็กอ่ะคุณอยากให้ลุกบุ้มยเขียวมังเ้าแล้ ได้จังเอ้ยเขาหมาว่าพาให้แขวบบนภูเขาอูบภูเขานันาเขาเจวกระปอมมาดิอุ้ยสบายดียงานดวงใจผู้ใดเด้มาแม่ทักทายแล,ลย้วก็ไปประกาศหาผู้ว่าเอนุกเด้อ ประกาศหาผู้บ่าวอีกนะ นึ่งน,นันดวงใจขอบใจได้ลายเด้อที่มาแบะทักทายกันเนาะพี่น้องมินบอกในเด้อผู้ได้เข้ามากกันตื่นนอนเลวไปมาเอาลู่ไปไปฝากอีเม่ยอย่ามัวรอซาดีลายียวบ่ทันกัน đầu yên Bố bố ở đây chị tôi Yên bố vừng Wow. Yeah. Bubba, I'm a job burn, the dog. Yeah, get the sapper and I eat them. Yeah. สามคนสบายดีเดอ้อเข้ามาเราก็ทักทายกันเนี่ยพี่น้องาแซ่บเยี่ยงข้างหลัง,งนี่นะเ้เลยนะเข้ามาเราก็มินมินมิน,มนทักทายทักทายกินข้าวกินน้ำก่อนนี่ก็ได้ไปฮะมามีดดิ ขอบคุณในายที่อายตาถึงเห็นเด็กกับโปโลคนหนึ่งมีค่าต่อคำว่างาแต่อายูบอกว่าอองเป็นคนต้นทุนน้อยมากเลงพอแค่คำว่าละอ่างแต่แห้งโอกคค้าบม่มี เส้นทางบ่สวยรวยความพอบัญหาค่อยเอาปืนโจทุกข้าบททางหลุดนี้แตียานบาบพังต่ยานบ่ทนน้องจนนาพี่ันสิใจองค์คังเทล่าอะไรมใครมาเลยล่อมีสองคนไม่ได้เอาบทไปเอาเดี๋ยวนี้ ก็ไปเอาอยู่พรุ่งวานนี่เราไปเอาอยู่ไปเอาโ่เห็นนะเอาดวงเดียวหนึ่งมาโอ้มันยิบเอาเขามาพาดกันกินเดือดอยู่เพื่อนนะอีนี่น่ามันขับไปไหนหรออีนี่ามันขับไปบ้านใลายหนอนหน้าอะไรอีแมงป่ากบกบปะล้อล้าหาพี่ขายให้มันตายเห็นอยู่ดิให้กินขาบ้าง กินโลดเพราะว่าตัวเองไปอยู่ไปส,งปส่งไปซ้ําสรุปเห็นเบิดแล้วจะเสียสมมาเฮ้ยอันพวกว่าแต่เป็นใครเป็นใครเป็นใครคักไปอยู่พี่รถไว้อีแม่เอามาก็เห็นแล้วข่อยสโดนเมียนสวัสดีค่ะสามล้านวงใจผู้ใดเด้มาจอบเบิ่งคอยอยู่ตอนนี้นะหือ ทักทายกันใน่มีเมาบึ้งพู่ซื่อผู้ใดใดบุ้หัวผู้ใดามาบึง้งแล้วกับผู้ใดามาจบแล้วกับผู้ใดามาฟังเนาะเมนบอจา่าอยากเขาก็กินด้วยเจ้บไปหลังมือกด

กินข้าวน้ำกันเบอรมาเบอรมานุชเนี่ยขาสาดกินข้าวพี่น้องชีดันหวังใจเริ่มเริ่นะคะทุกคน

mong a la một mình nó bị nóng mong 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 ít mong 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 coi mong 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 เดิมที่สองสี่ลวงก็ออช็สามเือนเห็นนอะสามที่นี่เห็นแล้วสองอยู่คนละเห็นยังสองเหมือนยังจะฟังคำสไดจดหนึ่งคนหนี่งดวงนึังวงนึงมาริงมก่อนสังเกตเพิ่งไป่ท่าเอาไปรวมใน ดูองก์ว่าเป็นกุศีอย่าไปฮะให้ทำไงยังยังแบบนั้นแหละยังดวูน้อยแบบนี้ฉันดูน้อยแบบนี้บ่วูเงาช้ำกันถอยงั้นไงเลยพี่น้องดวูน้อยดำน้อยแบบนี้มาดูนี่นิดนิดยากโคตรมุกปากเลยกินเยอะๆนะครับจะได้อ้วนครับบ่ กากินทุกนจริงหา <c oughs> ลานลวงใจกับใจได้หลายด้อที่มาเบะคนตาชักเิบแด่นะไข่ด้อเานี่ยจะเจียงตาคือจ่าแล้วคือหน่อยไข่ไข่สีเขียวนะเนาเกิบแหงจ่าเสียวรไปกินนะมบ ไปลลืมวันนัดอันั้นไปเนาะพวกชมเครื่องฮะน่าพิลล์เพือนกันนะมาเด้อมาเลยมาแล้วดัไอีน่ะ ยังล่างั้นเราบกจะบเ่งดวป่าไปนะวกนี้พกจกินเขาเลยรัติ่ไปไถมมาอะไรันาด้เฉียนเบลนะครับคุณล้นอาจจะมาอจจะโทรมามาเป่หายยังที่นี่เะ่คนใหญ่ คนอันกัมเอขึ้ไปขิดยางบริไปบ่บางยางกันยนี่วะบ่บ้านบงยางเลยหายางอีน่วะอยากหมาวะอืมใช่ะเดี๋ยวไปขิดยทายมันบุคคลกว่าไปหายรอล้วงั้นุหายนอกไว้เนาะคือกายูคุณอะไย่างเงี้ยไปหายางบงเบิงอหูแล้วนี้ คิดตายแล้วเนี่ยผู้สิหาเงี้ยคิดตายแล้วเนาะหาอย่างเงี้ยบลาอยู่เนาะไปน้อยผู้หานี่ก็เนาะโอ้คันคันจะไปอยู่ไกลข้างบ่ได้ยากได้ย่างเนาะไปอึดเด้ผู้หาไปอยู่นในปลาแก้วแล้วก็นไว้ช่วยเหลือแล้วเออไืหาแล้วแต่ดีว่าปลาแก้วแก้วเนาะแล้วกันทำบลาเนาะให้ดีก็บดีให้ให้ก็บริให้นะทำแบบเอ็งันดีแล้วเพราะว่าไปกันตัดแต่งกันเราหายกินที่สุด ก็แบบย่างบุมีเราก็ผ้าห่าไ้สเนาะก็ย่างสาสามพันนุ่นขึ้นไปยูนัเราก็ร่นผ้าห่่ยน่ดียู้นมาแล้เนาะนี่ยากน้องลเนาะยอยู่บ้านบเน่แม่น้องะแม่อยู่บ้านผัว หัวใจยังบ่เจ็เอากกอนเหลกกรนแล้วลก้รนลก้อนเครื่องลก้อนเดี๋ยวนี้เราปวแล้วยังยังอยู่แล้วเดื่กันเฮุชูนั่นเด้อยามา ยูหงอญัมกามนะห้อญัมหลอดม่รสด้งเยเมีนบบนี่ยาไปไปตามได้ปุแต่นเาไปคัวอียยยันยันยัเนื่อวเงินเดียวกันชิหวงก มถามกันาน่ยพีกันเอบพีกันหงื่งกันรสเนนบยงบพีกันเจ้าก็บอกไม่เท่าเลยคเคยจะรน่นแล้วยไม่เท่าทานพีุ่กันไม่มเห็นรแล้วมันเจอคุณปักจัดมาอยู่น้ำกัน ้ากันดีนะกากันดีว่ากเอาไปนะเอาไปนะต่ายเนายจำคชงสีหาหลวงพูยนาเพจ่คุดดหวยเอาไปนะโดยกาปหา็ดกบ่ามารู้จึงมเป่นจมจอเนะเขาเลยมัวเือนเหียงงนเพีงงานนกคุณเชคอะก็จบวางั้นประสาชนจุงนองว่วะพอลีพีเาวะ มันมันบูมห้องจาจา่มันบตามมาว่าไ็นนาดไปหาข้าหันไม่เปนไม่ร้กับบุบุษไก่พกันที่นึงเลยคชิว่าก็หลอนเมียนเนี่ย Bao gần mấy mang mùi và mùi. Bao gần mặt đi tất cả tìm tòi ngưng lắp hết. Tìm thấy tìm gây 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 ăn มไม่มีแต่คนเบิ่งบุมีคนมินสงสัยว่าไม่น่าเชื่ออยู่ก็มินไม่ได้ไง